สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาสวัสดีกันตอนยามแลงๆอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ เห็นอยู่ในป่าจั่งซี้ สิพามาเฮ็ดหยังมาตามมาเบิ่งเลยเด้อพี่น้อง ซุมเจ้าเห็นหยังบ่ อันนี้ผักไทเนาะ บางคนก็ อั่น เขาก็เอิ้นหยังเกาะ อั่น ภาคกลางเขาเอิ้นมะระขี้นกนะ ข้อยก็สิพาซุมเจ้ามาเก็บยามมื้อแลงเด้อ มื้ออื่นสิได้เอาไปอ่อมใส่หมู ไปแกงไปอ่อมเนาะ ยอดงามงามนี่ เห็นบ่ นี่ อยู่หลังนิคมเด้อพี่น้อง บางคนก็คือว่า อั่น สิว่าเป็นหยังคือบ่ไปหาซื้อเอา บ่ไป บ่ซื้อนะคะ ผักมันเกิดเองตามธรรมชาติก็มีนะคะ ไปอยู่ไสคันเรากล้าเก็บ ก็บ่อดค่ะ เพราะว่ามันบ่มีเจ้าของ มันเกิดธรรมชาติค่ะ อยู่ในป่า หลายคือจั่งคนมาปลูกไว้นี่ นี่ งามบ่คะ นี่ มีแต่ยอดงามงาม บ่จักแนวสิเก็บเดะบัดนี้ สะออนไปเบิด นี่เห็นบ่คะ ก็เก็บเอาแต่ทางนอกนี่เนาะ ข้างเลิกเลิกเราก็บ่เข้าไปเอา สิหมุนกล้องไวแหน่เด้อพี่น้อง นี่ อันนี้ยอดงามงามนี่ เด็ดเอายาวยาวแล้วเอาใบมันเนาะ เอาใบมันไปกิน ค่ำแล้วจักประมาณเกือบจะหกโมงแล้วอันนี้ก็ได้ ใกล้จะหกโมงแล้ว จักสิเก็บหม้องใดดีล่ะบัดนี้ คือมีแต่หม้องงามงามแท้ มันเป็นหน่วยแล้วบ่เนาะ นี่ มะระขี้นก บักฮะน้อยบ่ ผักบักฮะ ฝนก็ตกหากะเซาเนาะ ก็มาเลย คันบ่มาก็สิบ่มี อั่น เวลามื้ออื่นห่าบ่ได้มาหั้นนะ ก็เลยมาเก็บไว้ นี่ ยอดเขียวเขียวงามงาม เอ๊ะ หมุนเข้ามาทางนี้ อื้อ หมุนกล้องไวแหน่เด้อพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ ค่ะ เก็บไปก็แนมเบิ่งงูนำนี่ล่ะค่ะ กะเทย นี่ นี่ หลายหลายบ่จักหม้องสิเก็บบัดนี้ คันมันหลายแล้วก็บ่จักแนวสิเก็บ คาแต่เลือก อยู่นิคมโรจนะสองเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้มาเก็บเอาโลด บ่มีเจ้าของค่ะ ไม่มีเจ้าของ เก็บฟรีค่ะ เดี๋ยวหาหม้องใหม่ก่อน ฝนตกใส่มัน มันจื้น นี่ เฮ้ย อันนี้ก็งาม อื้อ กองไว้นี่ก่อน กองไว้ตรงนี้ก่อน เอายอดได้ละบัดนี้ มันกำลังแตก อื้อ บ่ได้เบิ่งกล้องดอก จักกดบ่กด กดอยู่พี่น้อง ตอนกลางวันก็พาไปวัดมาแล้วเด้อ ยามมื้อแลงมาก็พามาเก็บผักบัดนี้ บ่ต้องไปซื้อตลาดนะ มาเก็บเอา อยู่นี่ เป็นหยังคือ คือรู้ว่ามันมีอยู่นี่ แต่ก่อนน่ะเคย เคยมาเก็บเห็ดเนาะ เคยมาเก็บเห็ดตับเต่าน่ะ แต่ปีนี้มันบ่มี ก็เลยมื้อนั้นมาส่องเบิ่งก็เลยเห็นผักอันนี้ ก็เลยมาเก็บผักนี่ล่ะ ก็งามงาม นี่ บ่เอาหลายดอกพี่น้องมันขม มันเป็นยาระบายนำได้ของขมขม ใส่อ่อมกบเนาะ คือสิแซ่บ ผู้ใดอยากได้มาเก็บเอาเด้อค่ะ นิคมโรจนะสองค่ะ อยู่ซอยตรงข้าม เอฟ แอนด์ เอ็น ค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาหมู่มาเก็บอยู่ คันเขาอยากได้ โอ๊ย ยุงกัดหลังบัดนี้ อ้าว โอ๊ย มันหลายไปเบิดบัดนี้ ข้อยบ่จักหม้องสิเก็บ แล้วพี่น้อง มาเก็บทางนอก เมื่อกี้นี่มัน หม้องนั้นมันยุงหลาย ฝนหากะตกเช้า นี่ งามแท้ มาเก็บช่วยกันเด้อพี่น้อง เก็บไปขายได้อยู่บ่จักนี่เนาะ เก็บมะระขี้นก เมื่อกี้นี่ขี่รถเข้ามาเขาเจ้าก็แนมอยู่เด้อว่า อิหยังอีกะเทยอันนี้มันสิขี่รถไปหยังเขาว่า เขาคือสิแนมอยู่เนาะ รอปอภออยู่นั่น นั่งเฝ้าโรงงานร้างนะ เอ้า กล้องก็ได้เนาะ หมุน งามบ่ โฟกัสทำไม นี่ อ๋อ มันก็มีหน่วยอยู่เด้อพี่น้อง หน่วยน้อย กำลังเป็นดอก ใส่ละยอด หายอดก็บ่พ้อ เอาใบมันเนาะ บ่ต้องเอายอดก็ได้ดอก ยอดมันบ่ใหญ่ แต่ว่าใบมันเขียวงาม นี่ บ่มีสารพิษเด้อพี่น้อง เกิดเองธรรมชาติ นี่ยอดนี่ ผู้ใดสิเก็บไปขายมาเก็บเอาเด้อ นี่ ปลาแก่ว่าซั่น เอาใบมันเนาะ บ่ได้เอายอด เฮ้อ ยุงมาแล้วบัดนี้ อื้อ เบิ่ง ข้อยล่าวเอาพี่น้อง นี่ยอดบักใหญ่นี่ นี่ นี่ เพี้ย อืม ยุงมาแล้ว พู้นพี่น้อง หลายหลาย นี่ โอ้ย งามงาม งามมากเลย อยู่ไสล่ะยอด เอา ล่าวเอาโลดเนาะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะพี่น้อง วันหยุด เราบ่ต้องไปหาซื้อให้มันเปลืองเงินเนาะ แนวใดเราหาเก็บได้ก็เก็บเอา นำป่านำดงนี่ล่ะ บ่มีผู้ใดมาหวงมาห้ามดอก บ่มีเจ้าของ นี่ค่ะ มะระขี้นกค่ะ ยุงอีกแล้ว ยุง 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 ในป่าในดงจั่งซี้เนาะ พู้น ยอดบักใหญ่พี่น้อง โอ้ย ข้อยตกหลุมแล้วเด้อบัดนี้ ข้อยสิเอายอดได้ล่ะ เก็บช่วยข้อยแหน่พี่น้อง อื้อ อื้อ น่ะ อยู่รกรกพู้นก็มี โอ้ย ออกแล้วเด้อพี่น้อง ยุง จั่งใดคะพี่น้อง ม่วนบ่ มาเก็บผักนำข้อย จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ ช่อง ม.แมว Channel ค่ะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะคะ